Three, two, one, fight!
โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ยินดีต้อนรับ โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ สถานที่ตั้งหมู่หนึ่ง ตำบลหัวนา อำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภู เปิดสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน มีครู และบุคลากรทางการศึกษา สิบห้า คน ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ เป็นโรงเรียนประชารัฐ หรือ คอนเน็ค อี ดี รุ่นที่หนึ่ง โรงเรียนพฤกษศาสตร์ โรงเรียนสุจริต โรงเรียนดีประจำตำบล โรงเรียนวิถีพุทธชั้นนำ สถานศึกษาสีขาวระดับเงิน รายงานผลการบริหารจัดการและการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา ด้วยสภาวะของโลกปัจจุบัน ทำให้สถานการณ์ของเด็กนักเรียนได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม ส่งผลที่ทำให้พฤติกรรม ความคิด และทัศนคติของเด็กเปลี่ยนแปลงไป ในทางที่อาจเป็นโทษแก่ตัวเด็กนักเรียนเอง เด็กนักเรียนในปัจจุบันจึงมีความซับซ้อนและเกิดปัญหาที่รอการแก้ไขมากยิ่งขึ้น ดังนั้นแนวทางที่จะช่วยให้เด็กนักเรียนได้รับโอกาสพัฒนาตนเองให้พ้นสภาพปัญหา ที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้น โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ได้นำระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้เพื่อการส่งเสริมพัฒนาป้องกัน และแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็งมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิตและสามารถรอดพ้นจากวิกฤตต่างๆในสังคมที่เกิดขึ้น หนึ่ง การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ที่สะท้อนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง สาม ปี ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งจุดหนึ่ง นโยบายการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ดำเนินการจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีขั้นตอน มีครูที่ปรึกษาเป็นบุคลากรในการดำเนินงาน โดยการมีส่วนร่วมของบุคลากรทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยมีการกำหนดนโยบายที่สอดคล้องกับการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภายใต้วิสัยทัศน์ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ มุ่งยกระดับสถานศึกษาให้มีคุณภาพ สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เพียงคู่คุณธรรมจริยธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการกำหนดแผนกลยุทธ์โรงเรียนในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ส่งเสริมระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาว โครงการวัยรุ่นวัยใสและลูกเสือจิตอาสา โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ จัดทำคู่มือนักเรียน กำหนดระเบียบแนวปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต การคุ้มครองนักเรียนและติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มออกกลางคัน การนำนักเรียนที่หลุดจากระบบกลับเข้าสู่การเรียนรู้ในระบบ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นขั้นตอน โรงเรียนได้นำแนวทางการปฏิบัติตามโครงการสถานศึกษาสีขาวทุกระดับชั้นมาใช้ในการกำกับดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขับเคลื่อนโดยคณะกรรมการห้องเรียนสีขาว นักเรียนในแต่ละชั้นเรียนได้ดูแลซึ่งกันและกัน มีหัวหน้าห้องเป็นผู้ประสานงานกับคณะครู มีรองหัวหน้าทั้งสี่ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน หนึ่งจุดสอง แนวทางรูปแบบการบริหารจัดการของสถานศึกษา โรงเรียนได้กำหนดรูปแบบที่สอดคล้องกับสภาพปัญหาของสถานศึกษาโรงเรียนได้กำหนดแนวทางการดำเนินงานที่สอดคล้องกับสภาพปัญหา และบริบทของสถานศึกษา พัฒนาความเข้มแข็ง สร้างความตระหนัก สร้างความรู้ความเข้าใจ ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษา ครูแนะแนว ครูที่ปรึกษา ใน ห้า ขั้นตอน ซึ่งประกอบด้วยการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียนเพื่อจัดกลุ่มนักเรียน ในการส่งเสริมและพัฒนานักเรียนเป็นกลุ่ม การป้องกันและแก้ไขปัญหาและการส่งต่อ มีการสร้างเครือข่ายผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้มีส่วนร่วมในการกำหนดแนวทางการดำเนินงานของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนดังนี้ เครือข่ายผู้ปกครองได้แก่ หนึ่ง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง เครือข่ายผู้ปกครองระดับสายชั้น โดยมีการใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ เว็บเพจโรงเรียน เพื่อใช้ติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครอง สาม เครือข่ายผู้ปกครองระดับสถานศึกษา เครือข่ายนักเรียน ได้แก่ สามจุดหนึ่ง เครือข่ายนักเรียนสีขาว สามจุดสอง เครือข่ายสภานักเรียนเครือข่ายครู ซึ่งประกอบด้วยผู้บริหารสถานศึกษา ครูที่ปรึกษา ครูแนะแนว และครูผู้สอนเครือข่ายชุมชน ได้จากการทำบันทึกข้อตกลงร่วมกัน มีส่วนร่วมในการส่งเสริมพัฒนาป้องกัน แก้ไขปัญหา และคุ้มครองนักเรียน ประกอบด้วยหน่วยงานราชการได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวนา และสถานีตำรวจภูธรหนองบัวลำภู หน่วยงานศาสนา ได้แก่ วัดโพธิ์ศรีสง่า วัดป่าสันติราษฎร์บำรุง หนึ่งจุดสาม ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล จากการสัมภาษณ์การเยี่ยมบ้าน โดยครูที่ปรึกษาประจำชั้น และการประชุมผู้ปกครองทุกภาคเรียน มีสารสนเทศเกี่ยวกับการคัดกรองนักเรียนใน สาม ปีการศึกษาย้อนหลัง จากระเบียนสะสมแบบประเมินพฤติกรรม แบบประเมินความฉลาดทางอารมณ์ เพื่อประเมินความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นกับนักเรียนเป็นรายบุคคล ในช่วงที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนได้ดำเนินการตามมาตรการด้านความปลอดภัยต่างๆ เพื่อดูแลนักเรียน โดยมีการคัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิผู้บริหาร คณะครูนักเรียนและบุคคลที่เข้าออกภายในโรงเรียน มีการตรวจ เอ ที เค ให้แก่นักเรียนและบุคลากรในโรงเรียนก่อนเปิดภาคเรียน และนำนักเรียนเข้ารับการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคระบาด สอง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ สองจุดหนึ่ง การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนในโรงเรียน ครบทั้ง ห้า ขั้นตอน และความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยดำเนินงานสอดคล้องอย่างเป็นระบบ ขั้นตอนที่ หนึ่ง วิธีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โรงเรียนได้จัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สี่ ด้าน ได้แก่ ด้านความสามารถ ด้านสุขภาพ ด้านครอบครัว และด้านอื่นๆ ขั้นตอนที่ สอง วิธีการคัดกรองนักเรียน โดยแบ่งออกเป็น สี่ กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และกลุ่มพิเศษ ขั้นตอนที่ สาม วิธีส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม โรงเรียนส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม ตามที่คัดกรองด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยกิจกรรมหลักที่สำคัญ เช่น กิจกรรมโฮมรูม การเยี่ยมบ้าน กิจกรรมการคัดกรองนักเรียนยากจนเพื่อช่วยเหลือนักเรียน การจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน ขั้นตอนที่ สี่ วิธีป้องกันและแก้ไขปัญหา โรงเรียนให้ความใส่ใจนักเรียนทุกกลุ่ม หาวิธีการช่วยเหลือ ทั้งป้องกันและแก้ไขปัญหา ขั้นตอนที่ ห้า วิธีการส่งต่อมีการส่งต่อภายในไปที่ครูแนะแนว ครูปกครอง และมีการส่งต่อภายนอก โดยความร่วมมือของนักจิตวิทยาจากโรงพยาบาลหนองบัวลำภู จังหวัดหนองบัวลำภู สองจุดสอง และ สองจุดสาม การดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษา และการดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นระบบ โรงเรียนเสริมสร้างความปลอดภัย ให้แก่นักเรียนโดยการจัดกิจกรรม โครงการสถานศึกษาปลอดภัย ให้ความรู้ด้านการใช้รถใช้ถนน กิจกรรมอาสาจราจร มีการติดตั้งตู้สมอรัก เพื่อรับแจ้งปัญหา และพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ของนักเรียน ติดตั้งกล้องวงจรปิดตามถนนอาคารเรียนและจุดเสี่ยง จัดทำแผนเผชิญเหตุรองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยกำหนดมาตรการ ในการป้องกันโรคอย่างชัดเจน มีการบูรณาการทักษะชีวิต โดยการจัดกิจกรรมเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม กิจกรรมน้องไหว้พี่ กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ กิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียนตามรูปแบบหรือวิธีการที่เหมาะสม สองจุดสี่ การดำเนินการคุ้มครองนักเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างเหมาะสม และมีคุณภาพ โรงเรียนมีการติดตาม เฝ้าระวัง และคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง ด้วยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน นำนักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมค่าย เพื่อปลูกฝังคุณลักษณะแห่งการอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นในสังคม รู้จักการป้องกันตนเอง จากการล่อลวงอบายมุขและสิ่งเสพติด นักเรียนทุกคน ได้รับการคุ้มครอง ด้วยรูปแบบวิธีการที่เหมาะสม โดยการมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนเรียนดี นักเรียนที่มีภาวะความเป็นผู้นำ นักเรียนที่มีจิตอาสา ทุกปีการศึกษา และจัดกิจกรรมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด สาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยของโรงเรียน สามจุดหนึ่ง ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ มีภาคีเครือข่ายของผู้ปกครอง ชุมชน หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และเขตพื้นที่การศึกษา โดยภาคีเครือข่ายที่สำคัญของโรงเรียนแบ่งเป็นแต่ละด้านดังนี้ ด้านการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียน ได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวนา เทศบาลตำบลหัวนา ผู้นำหมู่บ้าน เครือข่ายผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ด้านการวางแผนการศึกษาต่อของนักเรียนได้แก่ โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภู ด้านการส่งเสริมคุณธรรมได้แก่ วัดป่าสันติราษฎร์บำรุง ด้านแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่นได้แก่ สวนผักอินทรีย์บ้านโพสีสำราญ สระว่ายน้ำโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลหัวนา สารสนเทศของผู้ปกครองชุมชน หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง ในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยจัดรวบรวมข้อมูลภาคีเครือข่ายไว้อย่างเป็นระบบ สามจุดสอง และ สามจุดสาม การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมสนับสนุนป้องกัน ช่วยเหลือ คุ้มครองนักเรียน และความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ภาคีเครือข่ายมีส่วนร่วมในการให้ข้อมูลและวางแผนการส่งเสริม สนับสนุนป้องกัน ช่วยเหลือการเสริมสร้างทักษะชีวิต และคุ้มครองนักเรียน ด้วยการร่วมมือเป็นคณะกรรมการดำเนินงานโครงการและกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน สี่ การส่งเสริมสนับสนุนนิเทศติดตามและประเมินผล การดำเนินงานส่งผลต่อประสิทธิภาพ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา สี่จุดหนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความตระหนัก มีความรู้ความเข้าใจ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการพัฒนาทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการที่เกี่ยวข้อง กับการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เช่น อบรมออนไลน์ เพื่อสร้างและพัฒนาศักยภาพครู และภาคีเครือข่าย การขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการอบรมเพื่อพัฒนาศักยภาพของบุคลากรด้านการศึกษา มีการศึกษาข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคล เพื่อคัดกรองและจัดกลุ่มนักเรียน สี่จุดสอง การนิเทศติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจแก่ครู และบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ตลอดจนการเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง มีการดำเนินงานตามแผนปฏิทินการนิเทศ มีรูปแบบและกระบวนการนิเทศที่เหมาะสมกับบริบทของสถานศึกษา ติดตามการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การคุ้มครองนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ครู และบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้รับการส่งเสริมสนับสนุน และได้รับขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงาน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับเหรียญเงิน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่จุดสาม การประเมินผลการดำเนินงาน ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างความปลอดภัย การเสริมสร้างทักษะชีวิตและการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน โรงเรียนหัวนาศึกษาวิทย์นำเครื่องมือและวิธีการประเมิน การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประเมินผลอย่างต่อเนื่อง และนำผลการประเมินไปปรับปรุงและพัฒนางานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และประชุมผู้ปกครองเพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา มีผลต่อคุณภาพการดำเนินแก้ไขปัญหานักเรียนกลุ่มเสี่ยง ส่งผลให้จำนวนนักเรียนกลุ่มเสี่ยงลดลงทุกปี มีนักเรียนจบหลักสูตรสอดคล้องตามเป้าหมายของสถานศึกษา นักเรียนมีทักษะชีวิตตามเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนด มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรในระดับที่ดีเยี่ยม คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักเรียนทุกกลุ่มได้รับการดูแลช่วยเหลือ ปกป้องคุ้มครอง แก้ไข และได้รับการพัฒนาตามศักยภาพอย่างทั่วถึงและตรงตามสภาพปัญหา ผลงานนักเรียนที่เป็นที่ยอมรับในระดับต่างๆ ประกอบด้วยรางวัลนักเรียน จากการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดร้อยเอ็ด ดังนี้ หนึ่ง การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก ระดับเหรียญทอง สอง การประกวดโครงงานคุณธรรม มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับเหรียญทอง สาม การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก มัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงมัธยมศึกษาปีที่สาม ระดับเหรียญทองแดง สี่ การเต้นประกอบเพลง Cover Dance Contest ลูกเสือต้านพยาเสพติด ประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่หก ระดับเหรียญทอง ห้าจุดสอง นักเรียนมีความปลอดภัยครอบคลุมทุกด้าน และสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย โรงเรียนมีการดำเนินโครงการสถานศึกษาปลอดภัย เพื่อพัฒนาห้องเรียน ห้องปฏิบัติการ อาคารเรียน ให้มั่นคงสะอาดปลอดภัย ห้าจุดสาม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษา ชุมชน และท้องถิ่น โรงเรียนดำเนินการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิตความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างจริงจัง